สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างโต้งอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูวิธีการ แก้ไขนะครับปั๊มน้ำ ตัดต่อนะครับระหว่างใช้งาน ตัดต่อตลอดเวลานะครับผมมาดูอาการ นี่นะครับตัดต่อ ตัวนี้เป็นซันนี่นะครับ ปั๊มน้ำจะตัดต่อเลยนะครับผม ถามว่าตัดต่อนี่มันส่งผลยังไงนะครับ มาดูนี่นะครับ นี่ครับดูแรงดันน้ำ นี่ครับ นี่ครับแรงดันน้ำไม่คงที่ครับ มาดูวิธีการแก้ไขนะครับผม วิธีการแก้ไขก็คือถอดตัวนี้ออกนะ หมุนน็อตตัวนี้ ถอดฝาครอบออกครับก็จะเจอตัวนี้นะครับ ใช้นี่นะครับ หรือว่าไขควงปากแบนก็ได้ หมุนตรงนี้ลงไปนะครับ หมุนลงไป หมุนลงไปเรื่อยๆ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ลองปิดน้ำดูนะครับ นี่นะครับ ลองเปิดน้ำดู นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการแก้ไขง่ายๆ เราไปดู แรงดันน้ำกันนะครับ นี่ดูแรงดันน้ำ นี่ ไหลคงที่นะครับแรงคงที่ นี่นะครับผม ลองปิดก๊อกน้ำดูปิดก๊อกน้ำดู นี่หยุด เปิดใช้ปุ๊บนี่ครับ นี่ นะครับผม นี่เป็นวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับผม เป็นวิธีการแก้ไขง่ายๆเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้เหมือนเดิม ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้มีการใช้น้ำนะครับผม เสร็จแล้วก็หมุนน็อตไว้เหมือนเดิม นี่นะครับ แค่นี้นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆกำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับผม ครับก็สำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ ช่องช่างโต้ง Channel ครับ โดยช่างโต้งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ